ไม่ได้เรื่อง ไม่ไหว ไม่เข้ากันเลยสักนิด ไม่เข้ากันสุดๆ หนวดหมึกกับเนยถั่ว น่าขำชะมัด ห่วยแตกเป็นบ้า <laughs> โซมะ ฮะ เพื่อนเพื่อนมาแล้วนะ อ่ะ งั้นมาลุยกันเลย ว้าว
ว้า ว
เชิญตามสบาย กินได้เลย ทานแล้วนะคะ ว้าว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว การดวลทำอาหารเหรอ วันนี้คุโรเซะเป็นกรรมการงั้นเหรอ ฮึจุบโอ้โห อุ๊ย อึบ โอ้โห